October เดือนตุลาคมนะครับ เดือนนี้บอกได้เลยว่ามีเกมน่าเล่นมาหลายเกมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีเครื่องคอนโซลรุ่นใหม่ออกมาด้วยของ Nintendo Switch นั่นก็คือ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี นะครับผมวันที่ แปด ตุลาจะวางจำหน่ายเป็นทางการและใครที่รอคอยอยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองซื้อกันด้วย ถ้าผมมีโอกาสก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันรุ่นเก่ายังไง น่าซื้อแค่ไหนยังไงผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ อยู่ใน What the Talk นั่นเอง ส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรเราไม่ได้มาพูดถึงคอนโซลนะครับ จะมาพูดถึง แปด เกม Nintendo Switch น่าเล่นประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม และเกมจะเป็นเกมอะไรมั่ง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่า ผมเควิน คุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ จากผู้สร้างยากุซ่า เจ็ด นะครับ หรือว่ายากุซ่าทั้งซีรีส์ ตอนนี้ก็ได้มาฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของซีรีส์ Super Monkey Ball นะครับ แล้วเขาก็ได้ทำเกมเกมใหม่ออกมา ชื่อว่า Super Monkey Ball Banana Mania จะเรียกว่าเกมใหม่ก็ไม่ได้นะครับ เป็นเกมที่เอากลับมาพัฒนานั่นเอง โดยตัวเกมนะครับ Super Monkey Ball Banana Mania เนี่ยเป็นเกมแนวแพลตฟอร์มที่มาพร้อมกับระบบการเล่นที่เรียบง่ายมากๆ โดยการที่ผู้เล่นจะได้ควบคุมเจ้าลิงให้อยู่ในลูกบอลกลิ้งไปตามฉากต่างๆนะครับเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย แล้วก็เก็บแต้มทำเวลาให้ดีที่สุดนะครับ และในการพัฒนารอบนี้นะครับ ก็มีการรวมจากภาคเก่าๆมาด้วย ไม่ว่าจะเป็น Super Monkey Ball ภาคแรกหรือภาคที่สองนะครับ และก็มีภาค Deluxe ที่ออกวางจำหน่ายเมื่อปี สองพันห้า เอาเข้ามารวมด้วยนะครับ รวมๆแล้วเกมนี้ก็จะมีฉากให้เล่นกว่า สามร้อย ฉากเลยทีเดียว ซึ่งตัวเกมนะครับภาค Banana Mania เนี่ยก็จะมีการปรับสมดุลใหม่ และลดความระดับความยากลงทำให้เล่นง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการบ่นกันด้วยว่ามันยากไปไหม ฉันไม่ผ่านสักทีทำยังไงดี ครั้งนี้เขาเลยปรับนะครับ เอาฉากดั้งเดิมทั้งหมด มีโหมดเนื้อเรื่องครับ จากทั้งภาค สอง และภาค Deluxe กลับมาให้เราเล่น แล้วก็ปรับให้มันเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมมากับการเล่นแบบปาร์ตี้ถึง สิบสอง รูปแบบเลยทีเดียว ได้เล่นกันทั้งครอบครัวเลยล่ะครับ ทีเนี้ย โดยเกมนะครับจะมาพร้อมกับโหมดการเล่นต่างๆอีกมากมาย จาก Golden Banana Mode นั่นเองที่ผู้เล่นจะต้องเก็บกล้วยในฉากให้หมด หรือ Reverse Mode ที่จะต้องสลับจุดเริ่มต้น และเส้นชัย Dark Banana Mode ที่ผู้เล่นจะต้องจบด่านให้ได้โดยไม่เผลอเก็บกล้วยเน่านั่นเอง ซึ่งเกมยังมาพร้อมระบบการเล่นแบบ Multiplayer สี่ผู้เล่นและระบบ Leaderboard แบบออนไลน์อ่าเล่นออนไลน์ได้สบายๆเลยทีนี้ พร้อมเพิ่มเติมฟีเจอร์ใหม่ในส่วนของกลไกการกระโดดที่มาจากเกมภาค Super Monkey Ball Banana Blitz และยังมีปุ่มสำหรับทำ Slow Motion อีกด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ และนอกจากนี้นะครับ ตัวเกมยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมายมาร่วมแจมด้วยไม่ว่าจะเป็น Sonic น้องเทลจาก Sonic the Hedgehog Beat Jet Set Radio หรือ Kazuma Kiryu จาก Yakuza หรือ Morgana จาก Persona ไฟว์ หรือ Hello Kitty จาก Sanrio ก็มานะครับ และมีอีกมากมายยังไงเพื่อนๆ ลองไปลองดูกันได้นะครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะครับ วางจำหน่ายในวันที่ ห้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้แล้ว ใครที่อยากได้ครับก็ไป pre-order กันไว้ก่อนก็ได้นะครับ วันที่ ห้า เปิดให้เล่นแล้ว เราก็จะได้เล่นกันพร้อมกันเลย ยังไงเดี๋ยวไปเราไปดูที่เกมถัดไปกันเลยดีกว่า ถ้าคุณชอบเกมแนว สองจุดห้า ดี ภาพน่ารักน่ารัก ต้องเกมนี้เลย Rainbow Billy The Curse of the Leviathan พัฒนาโดยค่ายเกมอย่าง Skybound Game และ Mana Void Entertainment หรือถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ ก็คือผู้สร้างเกมอย่าง The Walking Dead The Final Season นั้น ตัวเกมนะครับก็จะพูดถึงบิลลี่นะครับ เด็กที่แสนจะขี้อาย แต่ก็แอบร่าเริงนะ โผล่เข้ามาในโลกแห่งจินตนาการที่สดใสนะครับ สีสันสวยงามและทุกสิ่งมีชีวิตอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะครับเลเวียธานนะครับ ผู้ชั่วร้ายได้ลงมาสาปแช่งทำให้โลกโลกนี้กลายเป็นสีขาวดำนะครับ ปล่อยให้ผู้ที่อยู่อาศัยที่นั่นนะครับ หายไปหมดเลยครับ และก็ไร้ความร่าเริงนะครับ ไร้สีทุกอย่างก็จะกลายเป็นเกมขาวดำไปเลยนั่นเอง ตัวบิลลี่นะครับ เห็นแบบนี้ก็เลยหยิบเบ็ดตกปลาแล้วก็พูดกับเพื่อนว่าเราจะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม Rainbow Billy นะครับก็จะเป็นเกมแนว Puzzle นะครับแบบ สองจุดห้า ดี มีองค์ประกอบผสมของ อาร์ พี จี เข้ามาด้วย มีกลิ่นอายที่เป็นเกม อาร์ พี จี แบบแปลกๆออกมาเลยทีเดียวนะครับ เป็นเกมที่เหมาะกับทั้งครอบครัวเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนะครับจะมี Puzzle ออกมาให้เราแก้ไขปริศนาต่างๆนะครับ ได้เจอกว่า หกสิบ ตัวละครเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีภารกิจไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องไปแก้นั่นเอง แล้วก็มีมินิเกมส่วนตัวผมชอบมากเลยนั่นคือมินิเกมตกปลานะครับผม ใครที่ชอบเกมตกปลา อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่มีใส่มินิเกมเข้ามาด้วย ถือว่าเป็นสีสันของเกมเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับสำหรับเกม Rainbow Billy The Curse of the Leviathan นะครับ ตัวเกมนะครับจะวางจำหน่ายและในวันที่ ห้า ตุลาคมเช่นกันนะครับ ยังไงก็ไปกด Pre-order รอกันได้เลย ใครที่กำลังหาเกมที่เป็นเกมต่อสู้บน Nintendo Switch นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะเล่นเกมไหนอีกดี นอกจาก Super Smash Bros. ที่เราเคยเล่นกันมาตลอดนะครับผม Ludo City นะครับ และ Fair Play Lab นะครับ ก็ได้เปิดตัวเกมเกมหนึ่งออกมา นั่นก็คือ Nickelodeon All Star Brawl ซึ่งจะวางจำหน่ายแล้วนะครับ วันที่ ห้า ตุลาคมนี้แทบจะทุกแพลตฟอร์มเลย Nintendo Switch ของเราก็จะได้เล่นนั่นเองนะครับ Nickelodeon All Star Brawl นะครับ เป็นเกมแนวต่อสู้ที่มีตัวละครต่างๆ จากช่อง Nickelodeon นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Michelangelo จากเต่านินจา Teenage Mutant Ninja Turtle หรือ Power Toad Man จาก Ren and Stimpy หรือ Sandy Cheeks จากเรื่อง SpongeBob SquarePants นะครับ ตัว SpongeBob ก็มีนะครับผม ยังไงก็ลองไปดูตัวละครกันได้ โอ้โห ตัวละครแบบเติมเข้ามาเรื่อยๆเลยครับ ตั้งแต่เขาเริ่มเปิดตัวเกมมานะครับ เมื่อต้นปีที่แล้ว แล้วตอนนี้ก็เข้ามาถึงน่าจะประมาณ สี่สิบ ตัวละครได้แล้วทีเดียว รวมถึงฉากต่างๆนะครับ มีถึง ยี่สิบ ฉากเลยครับ อย่างฉากที่เราคุ้นเคยกันอย่าง Jellyfish Field จากเรื่อง SpongeBob SquarePants หรือ Technodrome นะครับ จากเรื่อง Teenage Mutant Ninja Turtle หรือเต่านินจาของเรานั่นเองนะครับ โดยจะมีทั้งโหมดผู้เล่นแบบคนเดียว เราจะไปดูคนเดียวเลยก็ได้ เล่นโหมดในเรื่องไปเลย หรือจะเล่นโหมดแบบ Multiplayer นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถปลดล็อกท่าต่อสู้ และก็ Art Gallery ได้อีกด้วย ใครที่ชอบเล่นเกมแนวต่อสู้นะครับ จับโยนออกจากฉากคล้ายๆ Super Smash Bros. Ultimate นะครับ คล้ายๆนะครับ เน้น <laughs> ยังไงก็ไป pre-order กันได้เลยนะครับ ห้า ตุลาคมนี้พร้อมวางจำหน่ายแล้ว สำหรับใครที่เป็นสาวก Nintendo Switch นะครับ จะต้องห้ามพลาดนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ เกมแนว Action Sci-Fi ที่มีมายาวนานถึง สิบเก้า ปีเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ Metroid Dread เกมนี้นะครับ เปิดตัวมาให้เราเห็นนะครับ เมื่อ Nintendo Direct ครั้งก่อนนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากเล่นภาพสวยมากๆ ใครไม่เคยเล่นซีรีส์เกมนี้มาก่อนนะครับ ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับตัว Metroid Dread นะครับ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Samus Aran เมื่อเธอได้รับคำสั่งจากหน่วยสืบสวนอวกาศให้ไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวปริศนาในดาว ซี ดี อาร์ ที่เป็นดาวเคราะห์ห่างไกลและถูกเอเลี่ยนอาศัยอยู่เช่นเดียวกับเจ้าเครื่องจักรสังหาร แม้ว่าเธอจะมีความสามารถในการต่อสู้ประสบการณ์ที่เคยผ่านมาแล้ว เราก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะสามารถเอาชนะวายร้ายครั้งนี้ได้หรือไม่ โดยเฉพาะกับเจ้า อี เอ็ม เอ็ม ไอ หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งคือเอมี่เคยเป็นหุ่นยนต์ทางวิจัยแต่โดนดัดแปลงกลายเป็นวายร้ายมือสังหารนะครับ เกมนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟนๆ ยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ จะต้องชอบแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเล่นแบบวิ่งไปด้านข้างนั่นเอง บอกได้เลยครับว่าเกมเกมนี้น่าเล่นสุดๆนะครับ ใครชอบสไลด์ ชอบความตื่นเต้น ชอบความยากที่มีอยู่ในเกมเกมนี้นะครับ อย่าลืมไป pre-order กันได้แล้วนะครับวันนี้ เกมนะครับจะเริ่มวางจำหน่ายวันที่ แปด ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วครับ ยังไงก็ไป pre-order กันได้เลยเกมถัดมานะครับที่เราจะพูดถึงถ้าใครที่ชอบเกมแนวสืบสวนสอบสวนนะครับ หรือว่ามีความเป็นการเมืองนิดๆ ต้องเป็นเกมนี้เลยนะครับผม Disco Elysium The Final Cut เป็นเกมนะครับจากผู้พัฒนา ZA/UM นะครับหรือ แซด เอ สแลช ยู เอ็ม นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่จะมาเปิดตัวบน Nintendo Switch ของเราแล้ว แล้วเขาบอกว่านี่ไม่ใช่เกม port นะ แต่เป็นการรวมตัวอีกครั้งอย่างอุตสาหะของเกมที่ได้รับการยกย่องสำหรับเกมสืบสวนในระหว่างการเดินทาง รวมถึงประสบการณ์ interface ผู้ใช้ที่ออกแบบใหม่สำหรับการเล่นเกมแบบพกพา ตัวเลือกการปรับขนาดฟอนต์ที่ชัดเจนเพิ่มยิ่งขึ้นทั่วทั้งกระดานและคุณภาพของการปรับปรุงชีวิตจากการทำซ้ำครั้งก่อน มันก็คือการ port นั่นแหละครับ <laughs> แต่ว่าเขาบอกไม่ใช่นะ เพราะทำไม่เหมือนเดิม เพราะเขาจะทำให้ภาพชัดเจนและสวยน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับเกม Disco Elysium The Final Cut นะครับ เป็นฉบับสมบูรณ์ของเกมเล่นตามบทบาทแบบ Open World นะครับ ที่ได้รับรางวัลมากมายพร้อมตัวเลือกและคุณเป็นนักสืบนะครับ ที่มีระบบทักษะเฉพาะตัวและบล็อกทั้งเมืองที่จะแกะสลักเส้นทางของคุณ ตัวละครที่เราต้องอาจจะต้องจดจำไปตลอดการไขคดีต่างๆ หรืออาจจะมีการรับสินบนเกิดขึ้นด้วยนะครับผมเราจะมาเป็นฮีโร่นะครับ เพื่อที่จะทำให้เมืองเมืองนี้กลับมาดียิ่งขึ้นนะครับ หรือ เราจะได้ไปเห็นหายนะต่างๆของมนุษย์เรานั่นเองนะครับ Final Cut นะครับนำผู้อยู่อาศัยใน Revachol นะครับมาสู่ชีวิตที่สดใสด้วยการรวบรวมคำพูดที่พากย์โดยมืออาชีพเยอะมากๆเลยนะครับ ใครเป็นสายอ่านในเกมนี้ผมบอกเลยว่าคุณห้ามพลาดนะครับผมภาพต่างๆก็มีการปรับแต่งให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวภาพแบบไซไฟออ cyberpunk หน่อยๆ เพราะว่ามันจะดูเป็นแบบเป็นอีกโลกหนึ่งนะครับ เราสามารถแต่งตัวละครได้ด้วยนะเอออันนี้ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ส่วนเกมเกมนี้นะครับจะวางขายในวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยสำหรับใครนะครับที่เป็นสาวกซีรีส์นี้ต้องห้ามพลาดเลยเมื่อคุณมี Nintendo Switch นั่นก็คือ Dying Light Platinum Edition ซึ่งเป็นเกมนะครับที่เป็นการเหมารวม ดี แอล ซี ทุกอย่างของ Dying Light มารวมกันให้เราเล่นใน Nintendo Switch นะครับผม ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า Dying Light คือเกมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ Dying Light นะครับเป็นเกมแนว Action Survival นะครับ มุมมองแบบ First Person เอาชีวิตรอดจากเหล่าฝูงซอมบี้ และเกมนี้ยังเป็นแนวการวิ่งแบบ Free Running อีกด้วย โดยผู้เล่นสามารถวิ่งปีนป่ายบนหลังคาพร้อมเล่นท่าโลดโผนได้อีกต่างหาก ระหว่างทางนะครับก็ยังต้องสู้กับซอมบี้ไปด้วย โดยสามารถหยิบใช้ของที่อยู่รอบๆตัวมาเป็นเครื่องทุ่นแรงได้ และมีระบบสร้างอาวุธการ craft อาวุธสำหรับใช้ติดตัวในการออกไปทำภารกิจแต่ละภารกิจนะครับ โดยจะต้องมีแบบแปลนหรือพิมพ์เขียวที่ใช้สำหรับสร้างด้วย และเพิ่มความสมจริงเข้าไปอีกผู้เล่นจะต้องหาอาหารมาประทังชีวิตอีกด้วย อีกทั้งตัวเกมยังมีระบบกลางวันกลางคืน ซึ่งซอมบี้ในแต่ละช่วงก็จะต่างกันอีก ซึ่งบอกเลยนะครับใครขวัญอ่อนนะครับไม่แนะนำนะครับเกมนี้ สิบแปด บวกนะครับผมเขาเขียนมานะอ่าอันนี้ก็ต้องยังไงก็ ตรวจสอบกันดีๆก่อนนะครับ ระบบเกมนะครับสำหรับตัวละครผู้เล่นสามารถเพิ่มหรือความสามารถเฉพาะตัวได้มีให้เลือก สาม สายนะครับ คือ Survival Agility และ Power นะครับสำหรับใครที่รอเกมอยู่นะครับ แนว parkour แนวเอาชีวิตรอดนะครับ เกมนี้สามารถ co-op กันได้สูงสุดที่ สี่ คนเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าจะไปเล่นโหมดเนื้อหานะครับ ใครมีเพื่อนอยากเล่นคนเดียว เล่นได้นานเกือบร้อยชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของเพื่อนๆแล้วล่ะสำหรับใครที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอด หรือเกมสู้กับซอมบี้นะครับ Dying Light เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะครับ ส่วนจะ port มาดีแค่ไหน เดี๋ยวเราต้องไปรอดูตอนเกมมันมานะครับ เกมนี้นะครับจะวางจำหน่ายวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้ว ยังไงก็ใครชอบก็อย่าลืมไป pre-order กันนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมผี เกมที่มี jump scare หลอนๆ หรือมีภารกิจให้เราทำแล้วรู้สึกอึดอัด ผมบอกเลยครับเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานที่ควรมีไว้ในครอบครองเลย หลังจากการเปิดตัวเรียกเสียงฮือฮาไปก่อนหน้านี้ใน Nintendo Direct นะครับ เกมเกมนี้ก็โผล่มาครับ Fatal Frame Maiden of the Black Water นะครับ เกมถ่ายรูปผีภาค ห้า ที่ได้รับการ remaster สู่เครื่องเล่นเกมรุ่นใหม่อย่าง Nintendo Switch นะครับ Koei Tecmo ได้ประกาศเรียบร้อยแล้วว่าตัวเกมจะวางจำหน่ายในปลายเดือนนี้นั่นเองนะครับ สำหรับ Fatal Frame Maiden of the Black Water บอกเล่าเรื่องราวของคน สาม คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูริ เรน หรือมิวนะครับ ผู้ที่ต่างมีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวปริศนาเบื้องหลังของป่าลึกลับในภูเขาฮิคามิของญี่ปุ่นที่เชื่อกันว่า มักจะมีคนเดินทางไปเพื่อฆ่าตัวตาย ทั้ง สาม คนจะได้ใช้กล้องถ่ายรูปวิญญาณ Camera Obscura ในการผจญภัยสู่ที่ต่างๆ เช่นในป่ายามค่ำคืน โรงแรมร้างที่มีคนตายหรือวัดเก่า ทุกที่ล้วนมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับสายน้ำทั้งนั้น พร้อมกราฟิกที่ปรับปรุงใหม่และระบบ การเปียกของร่างกายยามฝนตกที่ส่งผลต่อพลังชีวิตคนเล่น จากนั้นนะครับเกมยังมีเวอร์ชัน remaster ในการเสนอ ดี แอล ซี ใหม่ๆ คือ Digital Art Book ที่มาให้เราได้สามารถเก็บสะสมกันได้อีกด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจนะครับสำหรับเกมเกมนี้จะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ ช่วงฮาโลวีนพอดีเลย ยังไงใครที่ชอบเกมผีนะครับ ถ่ายรูปแชะแชะเปียกๆ ยังไงก็ห้ามพลาดเลยครับสำหรับเกม Fatal Frame The Maiden of the Black Water มาถึงกันที่เกมสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมกระดาน หรือเกมที่สำหรับเล่นกับเพื่อนๆ แบบสไตล์ยุคเก่า เก้าสิบ นะครับ บอกได้เลยครับ อันนี้เป็นเกมเวอร์ชั่นใหม่นะครับ <laughs> เรียกว่าใหม่แล้วเอามาทำใหม่ก็ไม่รู้ และนั่นก็คือ Mario Party Superstar นั่นเองนะครับ ซึ่งในงาน Direct รอบล่าสุดนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้ประกาศตัว Mario Party Superstar เกม Mario เดินกระดานภาคใหม่ล่าสุด ที่จะรีเมคบอร์ดเกมยุค เก้าสิบ มาให้ทุกคนได้สนุกกันอีกครั้งในรูปแบบภาพความละเอียดสูงที่สวยงามกว่าที่เคย พร้อมกันนั้นเกมจะมีการเปิดให้เล่นออนไลน์ตั้งแต่วันแรกด้วย หากใครเป็นสายปาร์ตี้ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับเกมนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นคนเดียวนะ ยังไงเล่นกับเพื่อนจะสนุกที่สุด อย่าซื้อไปเล่นคนเดียวเลยเหงา Mario Party Superstar นะครับเป็นเกมแนวปาร์ตี้ให้เราและผองเพื่อนชาวอาณาจักรเห็ดมาร่วมกันเล่นเกมเศรษฐีเดินบนกระดานนะครับเพื่อเก็บเหรียญและดาวให้มากที่สุด พร้อมลุ้นโชคกับอีเวนต์บนบอร์ดต่างๆ ที่อาจจะทำให้เราต้องกำหมัดแน่น นอกจากนี้ทุกๆ turn ก็จะมีการเล่นมินิเกมเพื่อให้ทุกคนได้รับโอกาสในการเก็บเหรียญหรือฟาดฟันความสามารถกันอีกด้วย โดยเกมภาคนี้นะครับจะมีมินิเกมจากยุค Nintendo หกสิบสี่ GameCube รวมกว่าร้อยเกมเลยทีเดียว และก็บอร์ดเกมจาก สาม ภาคแรกอีก ห้า บอร์ดให้เล่นกันยาวๆไปเลยครับผม นอกเหนือจากโหมดปาร์ตี้นะครับผู้เล่นยังได้สนุกกับการฝึกฝนและทดลองในโหมดอิสระนะครับ หรือจะออกไปดวลกับเพื่อนในรูปแบบออนไลน์สไตล์ New Normal ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเล่นแบบไหนก็มีหัวร้อนทั้งนั้นแหละ พร้อมกันนี้ทุกเกมจะรองรับการเล่นแบบใช้ปุ่มดังนั้นเครื่องเล่น Nintendo Switch Lite จะสามารถเล่นเกมด้วยกันได้แบบไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่าต้องฉันต้องถอดจอยหาจอยใหม่มาใช้ เอาใจคอเกมยุคเก่าได้อย่างเต็มที่เลยครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ Mario Party Superstar นะครับเน้นนะครับเล่นกับเพื่อนๆนะ มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้แล้วนะครับผมยังไงก็ลองหาร้าน pre-order กันได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ จบกันไปแล้วนะครับกับ 8 เกม Nintendo Switch น่าเล่นประจำเดือนตุลาคมนะครับ เดือนฮาโลวีนแบบนี้โหเกมน่าเล่นเพียบเลยนะครับ ใครอยากจะเล่นเกมไหนนะครับ ลองคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเลยนะครับ หรือถ้าผมพลาดเกมอะไรไปยังไงก็แนะนำกันไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ ยังไงวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ